สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่อง การบวกมีทดค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ 107 บวก 128 เท่ากับเท่าไหร่ การเขียนแสดงวิธีทำเด็กๆต้องเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันแบบนี้ค่ะ และเด็กๆอย่าลืมเขียนเครื่องหมายบวกนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มที่หลักหน่วยเลยค่ะ 7 หน่วยบวก 8 หน่วยได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 15 หน่วยหรือ 1 สิบกับ 5 หน่วยนั่นเอง เขียน 5 ในหลักหน่วย และเขียนเลข 1 หมายถึงว่าเป็น 1 สิบนะคะ 1 สิบในหลัก 10 นะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็ดูหลัก 10 0 10 บวกกับ 2 สิบ และบวกเลขทดอีก 1 สิบเป็น 30 เด็กๆก็ใส่เลข 3 ในหลัก 10 ค่ะ ต่อไปเราไปดูกันบวกในหลักร้อยค่ะ 100 บวก 100 ได้เท่ากับ 200 เขียนเลข 2 ในหลักร้อย ดังนั้น 107 บวก 128 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ 235 นั่นเอง เด็กๆก็เขียนคำตอบได้เลยว่า 235 เป็นเลขไทยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นเด็กๆไปดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยค่ะ 546 บวก 271 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็แสดงวิธีทำนะคะ เขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ ลืมไม่ได้เลย เราไปเริ่มที่หลักหน่วยกันเลยค่ะ 6 หน่วยบวก 1 หน่วยได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ 7 นั่นเอง เขียน 7 ในหลักหน่วยค่ะ ต่อไปเราไปดูที่หลัก 10 นะคะ 40 บวก 70 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ได้ 11 สิบหรือ 100 กับอีก 1 สิบค่ะเด็กๆ เด็กๆก็เขียน 1 สิบนะคะ ในหลัก 10 ค่ะ เขียนเลข 1 ในหลัก 10 นะคะ 100 ทดไปที่หลักร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ไปดูที่หลักร้อย 500 บวก 200 ได้ 700 ถูกไหมคะ แต่เด็กๆจะต้องบวกกับเลขทดอีก 100 นะคะ กลายเป็น 800 นั่นเองค่ะ เขียน 8 ในหลักร้อยค่ะ สรุปค่ะ 546 บวก 271 ได้เท่ากับ 817 นะคะ เด็กๆก็เขียนคำตอบค่ะ เป็นเลขไทยนะคะ 817 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ดังนั้นเด็กๆควรจะฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เราไปดูที่ตัวอย่างที่ 3 กันเลยค่ะ 395 บวก 268 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆก็เขียนแสดงวิธีทำนะคะ ด้วยเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกัน และอย่าลืมเขียนเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่หลักหน่วยเลยค่ะ 5 หน่วยบวก 8 หน่วยได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้ 13 หน่วยหรือ 1 10 กับ 3 หน่วยค่ะ เขียน 3 ในหลักหน่วย และเขียน 1 10 ทดไปที่หลัก 10 นะคะ ต่อไปเราไปดูที่หลัก 10 ค่ะ 90 บวก 60 และบวกเลขทดอีก 1 10 กลายเป็น 16 10 ค่ะ หรือ 100 กับอีก 60 นะคะ เขียน 6 ในหลัก 10 นะคะ และเขียน 1 ทดไปที่หลักร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราไปดูกันที่หลักร้อย 3 บวก 2 นะคะ 300 บวก 200 ได้ 500 บวกเลขทดอีก 100 นะคะ กลายเป็น 600 นั่นเอง เขียน 6 ในหลักร้อยนะคะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า 395 บวก 268 ได้ 663 เด็กๆเขียนคำตอบได้เลยค่ะ เขียนเป็นเลขไทยนะคะ 663 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปความรู้เรื่องนี้กันเลยค่ะ การหาผลบวกของจำนวน2จำนวนโดยการตั้งบวก ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ ถ้ากรณีผลบวกในหลักหน่วยเป็น1 สิบหรือมากกว่า1 สิบต้องทด1 สิบไปรวมกับจำนวนในหลักสิบค่ะ ถ้ากรณีผลบวกในหลักสิบเป็น100หรือมากกว่า100ต้องทด100ไปรวมกับจำนวนในหลักร้อย เมื่อเด็กๆเข้าใจขั้นตอนการบวกมีทดแล้วให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์ หน้า 28 ถึง 32 นะคะ ตั้งใจทำนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ